นอนที่นอนนิ่มๆอ่ะแล้วมันจะรู้สึกปวดหลังเป็นกันไหมยิ่งอายุ 30 กว่า 40 กว่าขึ้นไปคือกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกของเราเนี่ยมันเริ่มเสื่อมมันเริ่มล้าลงนะบางทีอาจจะมีการบิดคดงอเนี่ยนั่นแหละคือสาเหตุหลักที่ทำให้เรานอนที่นอนนิ่มๆแล้วเราจะรู้สึกปวดหลังนะผมไปได้หมอนรองหลังแล้วอันเนี้ยเป็นหมอนรองคอคือไม่ว่าเราจะทับมันนานแค่ไหนพอเราปล่อยออกปุ๊บทุกคนดูเป็นไงมันคือรูปเดิมเลยสมมติว่าตรงคอของเราตรงนี้มันมีจุดเว้าช่องว่างตรงนี้ใช่ไหมแล้วถ้าเราขับไปนานๆเราก็จะโค้งแบบนี้เราเอาตัวเนี้ยเสริมเข้าไปแล้วทุกคนก็ปล่อยตัวนอนไปเลยเฮ้ยมันรู้สึกเหมือนมีอะไรมาคอยรับคอรับหัวของเราไว้เนี่ยให้มันไม่ต้องเกร็งไม่ต้องโค้งไม่ต้องงอแบบนี้นี่แหละมันช่วยลดอาการปวดคอตรงนี้ไปได้หัวเราถึงพนักพิงคอเราก็มีหมอนตัวนี้มา support รองไว้ให้มันทำให้คอเราไม่โค้งไม่งอมันก็เลยไม่ปวดไม่เมื่อยไงไอ้เก้าอี้แบบนี้เวลานั่งเนี่ยโค้งโค้งงองอแบบนี้เห็นไหมช่องว่างที่หลังบริเวณตรงนี้นะมันจะเว้ามันจะโค้งไงป่ะเอาตัวนี้เลยรองเอวใส่เข้าไปทุกคนนี่แล้วลองนั่งดูมันจะมีหมอนมีเบาะตรงนี้มา support หลังของเราอะอาการปวดหลังมันก็จะมีน้อยลงนี่แหละประโยชน์ของตัวหมอนรองเอวแล้วก็ตัวนี้เป็นหมอนรองคอนะเขามีเข็มขัดล็อกตรงนี้เป็นยางยืดมาให้นี่ยืดได้แบบนี้เลยมีซิปแบบปลดไวถอดออกมาเอาปลอกเนี้ยไปซักน้ำตากแดดได้2ชิ้นแบบนี้รองเอวก็ได้รองคอก็มีให้ในราคา100 กว่าบาทเท่านั้นใครอยากได้พิกัดสั่งซื้อตรงนี้เลยครับ